จบปัญหาที่จอดรถของบ้านเอื้ออาทรต้องมาหลังนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ รายการคุยอิ๋วขายบ้านนะคะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูบ้านเอื้ออาทรหลังมุมค่ะ บิ๊กบึ้มมาก วันนี้นะคะ เดี๋ยวครูอิ๋วพามาชมบ้านเอื้ออาทรหลังมุมนะคะ มุมจริงๆ จอดรถไปเลยนะคะ ล้อมรอบที่นี่ได้สิบคัน ล้อมรอบที่นี่ได้สิบคัน พูดเล่นนะคะได้ห้าคัน <laughs> ก็ดูสิคะตัวนี้ใหญ่มากๆเลยนะตัวนี้เป็นพื้นที่จอดรถค่ะ ปิ้งหมูย่างนะคะ เดี๋ยวพาไปชมในบ้านกันนะคะ เชิญค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องแรกเลยนะคะ ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องห้องรับแขกห้องห้องอะไรก็ทำไปนะคะ เดี๋ยวมาดูเลยนะนี่คือเราปูกระเบื้องใหม่หมดนะคะ มีหน้าต่างนะคะ ดูวิวบ้านคนนู้นคนนี้ได้เลย มาที่นี่นะคะ เป็นห้องที่สองค่ะนะคะ ห้องอเนกประสงค์เชิญเข้ามาดูข้างในได้เลยนะคะ เราเปลี่ยนแม้กระทั่งกั๊กไฟนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ทั้งหมดนะคะ ให้ทุกท่านเนี่ยได้นั่งเป็นคนแรกนะคะ ข้างบนนี้นะคะก็จะเป็นสองห้องนอนนะคะ เราทำการเปลี่ยนฝ้าให้ใหม่หมดค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นห้องนอนที่อยู่หน้าบ้านใหญ่มากๆ นอนไปเลยแปดคนนะคะ ห้องนอนเล็กตัวนี้นะคะ ก็เป็นห้องนอนลูกนะคะ ห้องนอนกิ๊กอะไรก็ว่าไปนะคะแล้วนี้ก็คือจะเปลี่ยนฝ้าเหมือนกันนะคะ แล้วก็เราดูแลระบบไฟแล้วก็ระบบน้ำให้ใหม่หมดด้วยนะคะ เปลี่ยนนี่ เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมห้องครัวก่อนนะคะ เป็นห้องครัวที่ภูมิใจนำเสนอทุกท่านมากๆนะคะ เชิญค่ะ สำหรับใครนะคะที่เป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะ ก็มาทำกับข้าวตรงนี้ได้เลยดูสิคะมันกว้างมากเลยค่ะ มันกว้างมากเลยเห็นไหมคะ ยังเอาไว้นอนเล่นกับสุนัขน้อยๆนะคะ หรือว่านอนเล่นก็ได้นะคะ มีหน้าต่างปลอดโปร่งค่ะ สูดอากาศค่ะ สูดอากาศค่ะนะคะ มันดีมากเลยค่ะ เพราะมันใหญ่ค่ะ บิ๊กบึ้มมาก หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่นะคะ ไม่บอกไม่บอก ล้อเล่นบอกอยู่นะคะ บ้านหลังนี้นะคะราคาเพียง หนึ่งจุดสามเก้า ฟรีค่าใช้จ่ายนะกรมที่ดินทั้งหมดด้วย สอบถามเข้ามาเลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ ค่ะด้านล่างนี้เลยค่ะนะคะฝากด้วยแล้วกันค่ะ ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะคะเป็นสวนน้อยๆนะคะเป็นแบบสวนหย่อมเพื่อพักผ่อนสำหรับครอบครัวตอนเย็นและวันเสาร์อาทิตย์นะคะสำหรับคนไม่มีอะไรทำค่ะนะคะมีต้นไม้เล็กๆนะคะดูสิคะดูสิคะนะคะกินไม่ได้นะคะ กินไม่ได้นะคะเพราะว่าไม่ไม่ใช่ต้นผักสวนครัวนะคะก็วันนี้ฝากด้วยนะคะสำหรับบ้านเอื้ออาทรนะคะแค่บ้านเล็กที่เนี่ยบอกเลยว่าเลือกมาแล้วนะคะโคตรดีไม่ต้องไปดูนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ครูอิ๋วขายบ้านสวัสดีค่ะ